พี่ก็แอบคิดเหมือนกันว่าเออโก้จะลืมพี่ไปหรือยังนอไม่ได้เล่นด้วยกันแบบนานมาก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 
สไน ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ไม่ลืมครับไม่ลืมผมผมไม่ลืมครับใครใครซื้อโดนัทให้ผมกินนะผมไม่ลืมอยู่แล้ว
สไนพี่เฟส
คือพี่มีเออพี่มีข้อสงสัยว่าเฟส
เฮ้ยขอบคุณครับ
ทำไม วันนั้นโดนัทถึงไม่หมด
เอ๊ย
ไม่มีใครกิน
คือพี่งงมากมันอร่อยอ่ะแต่ใครกินโดนัท
มองขึ้นไป ใช่พี่พี่บิวให้ผมขึ้นไปปะ
ใช่
ผมไม่อยากกินนะ
อืม
โอ้
พี่แต่ผมกินไปชิ้นนึงแล้วคนอื่นเขาก็ไม่กินต่อผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมกินผมจะเป็นคนที่แบบ
เออ เกรงใจเหรอ
ไอรามมากิน
ใช่
เอาเลยพี่
โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปยืนงงในดงแกรนแต่ว่าวันนี้เราจะมายืนงงในดงแกรน พี เอส เออ top แรกๆของเซิร์ฟเลยพร้อมลุยไม่คุยให้เสียเวลาครับน้อง ไปเลย
ชื่อเจ้าเขียนเสเลยนิพาพร
โอ้
เออ
กดเลยกดเลยกดเลย
โอ
เออ
เอาเอานกมาเปล่ามีใครเอานกมาเปล่า
อันนี้ก็รัน
ภาษาเยอะ
บอ
เออ
นานอยไปดันโซโล่
ต้นสัก
พี่ <chuckles> ดันโซโล่
เนี่ยเดี๋ยวไปดันเนี่ยเออเดี๋ยวเอาโอ๊ตมาดันก็ได้เฟสแล้วก็ผมพี่นานอต
สมัครพวกประกันโควิด
คือ พี่รู้ละ
เคปะเนี่ยพี่เฟส
ทุกคน
สมัครประกันโควิด
ครับครับ
ว่าไงพี่
ที่ผ่านมาพี่พูดอยู่คนเดียวพี่ลืมเปิดไมค์วะที่ผ่านมาพี่พูดอยู่คนเดียวพี่ลืมเปิดไมค์วะ
ใช่
พี่ว่าละ
ใช่พี่
ผมว่า
ทำไมไม่มีใครตอบพี่เลยพี่บอกว่าพี่พร้อมแล้วพี่พร้อมแล้วเออคือพี่ถามอาร์มกับโก้ว่าแต้มเท่าไหร่กันแล้วไม่มีใครตอบพี่เลยพี่ก็งงว่าทำไมเขาไม่คุยกับพี่วะเบ้าใส่พี่
ผมเห็นพี่โรยเกลืออยู่ตอนแรกอะ <chuckles>
ก็อยากจะขึ้น top บ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่เคยขึ้น top Grand ครับเคยขึ้นแต่ top board
เพราะว่าขั้นเยอะ
<laughs>
<laughs>
ต้องทำไว้ให้คนเปย์เผื่อมีคนอยากเปย์
เฮ้ย ดูดิ ติด top กันหมดเลยอ่ะ
เขาเพิ่งพูดอยู่เลยไม่ได้เออเป็น
โอ๊ย
top board กันทุกคน
หนึ่ง สอง สาม
มีคนพี่มีปะ
นี่เป็นผีบ้า
อืม ไม่มีเลยพี่ เงียบกริบเลย
เห็นชื่อ
<clears throat>
เฮ้ยบนหัวผม
พี่วิวไง
เออเห็นแหละมีคนเหรอ
มีหนึ่งอัตรา
มีเหรอ? เฮ้ย มีตัวลงพี่ มีตัวลง วิ่งลงเลย ข้างหลังอะ
พี่วิวต้องได้ค่านะถ้าพี่ไม่ได้ค่าพี่ต้องทาหน้าขาวนะ
โอ๊ยเข้าบน
อ้าวอ้าวอ้าวใช่เหรอถ้าพี่
เข้าบนน่ะ
พยายามแต่แต่แต่เราอย่าให้พี่บิวฆ่านะเราต้องแย่ง
ไม่ได้ฆ่าพี่ต้องทาหน้าขาว
ได้
ใช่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 
ได้
พี่วิวต้องทานะถ้าพี่ไม่ได้ฆ่า
ถ้าสมมติว่าพี่ได้ฆ่าเราพวกเราจะทาหน้าขาวกันไหม
ไม่
อ้าวทำไมงั้นอ่ะ
แฟร์พี่แฟร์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 
ไอ้โก้งตอบไปยังวะ
แฟร์แฟร์
ไม่ตัดสินใจนะ
เฮ้ยมันทิ้งรถแล้วมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แตก
เฮ้ยเฮ้ยบนเขาใครรัดพี่
หัวแตกอีกหนึ่งอีกสองหมด
บนเขาไม่ใช่
ดาวอีกพี่ ดาว ดาวอยู่เด้อ
หมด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 เฮ้ยสามตัวหัว
หัวแตก
เฮ้ยเอ็งอยู่ต่อหน้าข้าโอ้โหอดได้คิว
แตก
ไม่ได้คิว
ยังดาวอยู่เลย มันยังดาวอยู่เลยนะ
นี่ไง ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่วิวได้ค่ายโก
อุ๊ย
้
ธรรมดาครับน้องตาวิเศษเห็นนะตาดีนะครับตาดี
จิตใจก็ดีเหมือนตา
เอ้ยถูกต้อง พี่ก็แอบคิดเหมือนกันว่าเออโก้จะลืมพี่ไปหรือยังนอ
คนไหน
ไม่ได้เล่นด้วยกันแบบนานมาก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 
ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ไม่ลืมครับไม่ลืมผมผมไม่ลืมครับใครใครซื้อโดนัทให้ผมกินนะผมไม่ลืมอยู่แล้ว
คนไหนพี่เพชร
คือพี่มีเออพี่มีข้อสงสัยว่าเฟส
เฮ้ยขอบคุณครับ
ทำไม วันนั้นโดนัทถึงไม่หมด
เอ๊ย
ไม่มีใครกิน
คือพี่งงมากมันอร่อยอ่ะแต่ใครกินโดนัท
รอขึ้นไป ใช่ที่พี่บิวให้ผมขึ้นไปปะ
ใช่
ผมไม่อยากกินนะ
อืม
โอ้
พี่แต่ผมกินไปชิ้นนึงแล้วคนอื่นเขาก็ไม่กินต่อผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมกินผมจะเป็นคนที่แบบ
เออ เกรงใจเหรอ
ไอ้ลามมากิน
ใช่
เอาเลยพี่
คือไม่เห็นต้องเกรงใจเลยคือพี่ตั้งใจซื้อมาให้เลยนะน่ะแบบว่า
ผมอุตส่าห์นั่งเครื่องมาจากกระบี่เพื่อมากินโดนัท
โดนัทออกจะอร่อยโดนัทที่แสนอร่อย ไม่มีใครสนใจโดนัทพี่
อร่อยกว่าโดนัทแล้วผมนี่แหละพี่
อะไร
เอ๊ะ
ว้าว
อืม
แต่ถ้าสาวเยอะผมก็น่าจะให้ top หนึ่งเลยพี่ให้พี่อาร์มเลย
อ๋อ
สาวก็ชอบ top หนึ่งอ่ะ
พี่อาร์มแบ่งหน่อยได้ไหมคะใช่ไหมพี่อาร์มหนูเล่นด้วยสิอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่อาร์มมาสอนหนูหน่อยหนูเล่นไม่เป็น
เวลา stream นะปักหมุดนี่คือไม่ต่ำกว่าห้าร้อยดาวพี่แต่จะเป็นผู้หญิง
โอ้ โอ้
ฮะ
พี่เฟรสพี่เฟรสต้องขึ้น top หนึ่งแล้วล่ะจะได้มีสาวแบบพี่เฟรสแบกหน่อยได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ผมผมผมเคยเคยอยู่แล้วพี่วิวแต่มันอยู่ที่เบ้าหน้าด้วยดิผมจะไปหล่อเท่าชวนันท์เจ็ดวันนอนมันก็ไม่ได้
อา
อืมเออ
เฮ้ยคน
หวีคน
เต็มเลย
โอ๊ยเต็มเลย
ร่วง หมด
โอ้โห
แตกหนึ่งแตกสองแตกสาม
เด้งชื่อเดียวบอกแตกสาม
ว้าว
ย้ายพี่วิวค่า
ว้าวหมด
หน้าสวย
คาราฟาวก็แรงเหมือนกันนะคาราฟาวนี่ไงสไนสไนสไนใครเล่นเปล่าพี่กดผิดว่ะพี่มีกระสุนนะพี่เก็บมาไม่รู้เก็บมาทำไม
แล้วพี่วิวมีใจไหมอ่ะพี่มีกระสุนอ่ะ
เฮ้ยพี่มีเสมอว่าแต่ว่าพอจะมีสักสองร้อยไหม
เนี่ย
โอนแล้วพี่เข้าแล้วพี่ลองไปดูในบัญชีดิ
ไม่มี
โอ้โหไวเวอร์ไวมากโอนไวกว่านี้ก็ปีศาจแล้วครับน้องอันนี้คือให้พี่เหรอหรืออะไร
นะ ไม่ไม่อันนี้ยังช้าไปพี่มีไว้กว่านี้ใน
ใช่
พี เอส มีไว้กว่านี้คือเขาเขาเขาจะโอนให้อีกคนจะโอนเจ็ดพันไงไปโอนผิดบัญชีเขาบอกเออไม่เป็นไรโอนไวเกิน
โอ้โห
จริงอันนี้จริง
<laughs> ได้ข่าวว่าเสี่ยโก้ก็ฮอตเหมือนกันนะครับ
ใช่
no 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 no
นี่ไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่เล่นๆนี่
อันนี้อันนี้ก็สาวทักมาไม่หยุดเหมือนกันพี่คนนี้เขาแค่ไม่พูด
ใช่
แอบแซบเก็บเงียบไม่บอกใคร
ใช่โบยโบยพี่อาร์ม
เอาเฟซเอาไว้บอกเปล่า
แป๊บเดียวนะ
ไม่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 
พี่เดี๋ยว จะตาย
อยากเปลี่ยนเป็นโดนัทได้ไหมพี่
อืม เฮ้ยมารอบหน้าเดี๋ยวซื้อให้อีก
ไม่รู้จะรอบไหน
เออเอาโควิดให้รอดก่อนตอนเนี้ย
ใช่
ช่วงนี้ทำไมโควิดมันถูกจังอะพี่
ทำไมอ่ะ
โควิดระบาด
เอ้
เออ
ยมาละลดราคาโควิดลดราคาคนติดเต็มเลย
เฮ้ยมีคนพี่ด้านหน้า
บ้านใหญ่นี่ดาวพี่ บ้าน ตอนเลือด
โอ้ ไม่ทำทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรพี่
เอ้ยได้ได้ได้ ชอบเลย
ดูแลได้พี่
โอ้
หัวแตกพี่
หมดแล้ว
อืมนี่ไงทุกคนสาวๆบอกไว้โก้บอกไว้ว่าผมดูแลได้ สาวๆทุกคนที่กำลังจับจ้องอยู่ในตอนนี้นะครับ พี เอส ดูแลได้ทุกคน
เค k2j หนึ่ง ครับ
พี่ก็ว่าไปพี่อาร์ม
เฮ้ยเฮ้ยบนหัวพี่
ข้างบนพี่ข้างบนๆ
พี่ก็ใจย่อยนะ
โอ๊ย อะไรอี
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
มีสาวเยอะพี่ก็บอกสาวเยอะเลยพี่
สวยเขาไม่เรียกว่าสาวเยอะ
ถ้าผมมีสาวผมก็บอกมี ทำไมถึงไม่เรียกว่าสาวเยอะพี่
ก็เขายังไม่ได้เลือกใครไง
ใช่
พี่อาร์มผู้หญิงไม่ใช่ตัวเลือกนะพี่
อืมเขายังไม่ได้เลือกใครไงก็ใช่ไงเขาไม่ได้เขาไม่ได้มองทุกคนว่าเป็นตัวเลือกไง
ใช่
ดูใจเขาเรียกว่าดูใจดูดูกันไปก่อน ดูหลายคนนะ โอ้เกมจบไวเกินสิบเอ็ดคนแล้วยังไม่ได้ทำทำอะไรเลย
ธรรมดาพี่ธรรมดา
โหดเกินโหดเกินเนี่ยเนาะที่มาของ top หนึ่งนะ ไม่ได้รออย่างเดียวนะครับ
เกมนี้เราก็เจอแต่พวกแรงแกนพี่
จริงเหรอใช่เหรอ
แกนจริง
แกนมาล่วงเออเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยบีไฮบีไฮ
แกนมาร่วงเพราะว่าไม่ ร่วงเลย
I see I see
speak English ของพี่ snake snake fish fish งูปลาปลาครับน้อง
เย่คิมุจิอีคืออีไต
เอ้า
เอ้ย
โอ้
อุ๊ย
เอา
อ้าว
หน้าข่าวปะเนี่ย
เพิ่งพูดอยู่เลยงูงูปลาปลาหน้าขาวอะไรล่ะ
อ้าว
เราอุตส่าห์คิดว่าเออแบบเขาจะไม่เราจะไม่ตาย มัวแต่ snake snake fish fish
top หนึ่งก็โหดเกินพี่อาร์มก็โหดเกินพี่
เอออยาก
สาวจับตาดูนี่โหดเลยนะ
อยากดู top หนึ่งเล่นนะครับเฮ้ยเขาขับรถชนว่ะ เอาเรื่องนะ เอ้ยเอาเรื่องนะปังเออ
โอ้ หัดตัวไป โอ๊ย
รถระเบิดครับนะ
ครับผม
top หนึ่งสมชื่อจริงๆว่ะ
โอ
โด้นแซวไม่ยั้งเลยนะอามนะ
สาวก็เยอะ
เอ้ย top top หนึ่งไม่มี skin ลูกซองเหรอโอ้โหสาวๆต้องเข้าแล้วไม่
โอ้ไม่เขาบอกว่าเขาชอบแบบธรรมดาธรรมดา basic
เฮ้ย
ใช่ ๆชอบแบบธรรม
basic
ธรรมดา ๆ ไม่ต้องอะไรเยอะ
อืม เออไม่ต้องอะไรเยอะชอบ้ผู้หญิงธรรมชาติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
เย เน้นคุณภาพ
ไม่ทักแล้วจะเกิดไหมล่ะครับฮัลโหล
อืม ก็นี่ไงทักกันเป็นแสนเนี่ย ไปเลยจังหวะนี้เออเออเออโอ้โห
ไม่ก็ซีซั่นหน้าถ้าสาวคนไหนอยากขึ้นเกียงก็ทักพี่อาร์มเลยไอ้
เออแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ตอบไม่ตอบว่ากันอีกทีนะครับ
อา <chuckles>
พี่
inbox เยอะเกิน
แต่ถ้าทักทักพี่โก้ ทักพี่โก้ก็ยากน้อย คนเข้าถึงยากอะไรเงี้ย
อ๋อเออไม่ได้หยิ่งนะครับแต่เลือกตอบ
โอ้โห โอเค เอาผมให้พี่อาร์มชัวร์ผมให้พี่อาร์มจัดการนะ
เฮ้
ใช่ใช่ใช่
ยโอ้โหอักนี่พี่ยิงนี่โดนยี่สิบยี่สิบยี่สิบไม่เคยเข้าหัวกับเขาสักทีนะปุ้งปังปุ้งปัง ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หน่อยได้ไหมครับช่วงนี้กำลังหาอาจารย์นะคะ
อาจารย์
อืม
<laughs>
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์หน่อยนะมีใครอยากรับเป็นลูกศิษย์ไหมอ่ะฝึกฝึกนอกเวลาแบบว่าฝึกไปแบบคอไปฝึกไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ
เออ้ ใช่ใช่ฝึกอย่างเดียวมันไม่รู้มันฝึกคนเดียวมันไม่เก่งสักทีไงอยากให้คนมาสอน
อ๋อ
พี่เฟ
โอ้โห
ใช
ส พี่เฟส พี่เฟส
่
ครับครับ
พี่เฟส มาพี่เฟส